มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ คนในชุดเกราะหายไปจากสายตาของกูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์หลังจากนั้นเขาก็ไปปรากฏตัวต่อหน้าฮันเซนหมัดของเขาชกไปที่ท้องของฮันเซนแต่ในจังหวะที่หมัดของคนในชุดเกราะกำลังจะไปถึงตัวฮันเซนจู่ๆร่างกายของฮันเซนก็หายไปเขาไปปรากฏตัวที่อื่น การหนีไปอย่างรวดเร็วของเขาเป็นผลของวิชา teleport ที่เขาฝึกฝน โดยที่ไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวคนในชุดเกราะชกอีกหมัดและร่างกายของเขาก็หายไปครั้งเหมือนกับครั้งก่อน เขาไปปรากฏตัวตรงหน้าฮันเซน ฮันเซน teleport เพื่อหลบหมัดของคนในชุดเกราะอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่แวบไปแวบมาอย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับว่าพวกเขาสามารถอยู่บนท้องฟ้าจังหวะหนึ่งและอยู่บนพื้นในจังหวะต่อมา กูจิงเฉิงและจันทาสวรรค์เคลื่อนที่เข้าไปเพื่อจะช่วยฮันเซน แต่ฮันเซนบอกพวกเธอว่า ไม่ต้องเข้ามา พวกเธอหลบการโจมตีของเขาไม่ได้ ใช้พลังของพวกเธอปกป้องตนเองเอาไว้ อย่าได้เปิดช่องโหว่ให้กับเขา เมื่อได้ยินแบบนั้นกูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์ก็หยุดอยู่กับที่ พวกเธอมองดูฮันเซนและคนในชุดเกราะสีดำทำการต่อสู้กัน จันทาสวรรค์กางร่มกระดาษในมือ ดาบแสงแวบขึ้นมาจากผิวของร่มหลังจากนั้นมันก็ขยายตัวขึ้นเพื่อห่อหุ้มพวกเธอทั้งสองเอาไว้ คนในชุดเกราะนั้นไม่ได้ใช้ความสามารถในการ teleport กูชิงเฉิงพูดอย่างมั่นใจขณะที่เธอมองดูการต่อสู้ จันทาสวรรค์พยักหน้า มันไม่ใช่การ teleport มันเหมือนกับ เทพสังหารรัว กูชิงเฉิงพูดในสิ่งที่จันทาสวรรค์ลังเลที่จะพูดออกมา ชายแก่คนนั้นเคยเป็นคนที่สร้างหลักปักฐานใน God Sanctuary ให้กับมนุษยชาติ ในตอนที่พลังของเทพสังหารรัวถึงจุดสูงสุดออร่าที่ออกมาจากตัวเขานั้นเหมือนกับบุคคลในชุดเกราะ เขาเมินเฉยต่อกฎของอวกาศเพื่อจะฆ่าศัตรูของเขา ทำไมคนในชุดเกราะคนนี้ถึงได้มีพลังวิชาจำลองนภา ไม่สิ นี่มันพลังของศาสตร์นภา คนในชุดเกราะนี้เป็นเผ่าเดมอนอย่างนั้นเหรอ กูชิงเฉิงพึมพำออกมา ฮันเซนรู้ว่าคนในชุดเกราะไม่ได้ใช้วิชา teleport ประเภทอวกาศ แต่กำลังใช้วิชามารนภา มีพลังไม่มากนักที่จะต่อต้านพลังมารนภาได้ แต่ต้องขอบคุณที่ซาตงเสวียนของฮันเซนเป็นหนึ่งในวิชาที่ทำได้ ฮันเซนสามารถปัดป้องการโจมตีของคนในชุดเกราะได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร แต่พลังของเขาเหนือกว่าฮันเซนอย่างปฏิเสธไม่ได้ และนั่นหมายความว่าฮันเซนไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายแบบตรงๆได้ ฮันเซนรู้สึกแปลกๆเมื่อมองไปที่คนในชุดเกราะ เขารู้ว่าคนที่มาโจมตีเขาคนนี้นั้นแตกต่างไปจากเหล่าเดมอนที่เขาเคยพบมาก่อนหน้านี้ แต่เขายังไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันยังไง จียางเซิงและเดมอนคนอื่นมองดูการต่อสู้ผ่านกระจกบานหนึ่ง พวกเขาดูจะตกใจ แม้แต่จียางเซิงก็ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น ไม่แปลกใจเลยที่ฮันเซนหนีการถูกไล่ล่าโดยเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงได้ เขาเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ เขาใช้พลังแบบไหนกันแน่ถึงหลบหลีกการโจมตีของพลังมารนภาได้ เดมอนคนหนึ่งพูดขึ้นมา พวกเขารู้ว่าพลังมารนภาของเดมอนดอลนั้นจะทำให้ทุกการโจมตีถูกเป้าหมาย นอกจากว่าศัตรูจะมีพลังเหตุและผลเหมือนกัน ถ้าศัตรูไม่มีพลังแบบนั้นแม้แต่การ teleport ก็ไม่ช่วยให้พวกเขาหนีจากการโจมตีของเดมอนดอลได้ สารนภามีพลังเหตุและผลดังนั้นเมื่อเดมอนดอลเล็งเป้าหมายไปที่ฮันเซนถึงแม้ฮันเซนจะ teleport หนีไปเขาก็ควรจะถูกโจมตีอยู่ดี แต่การ teleport ของฮันเซนช่วยให้เขาหลบหลีกการโจมตีของเดมอนดอลได้ มันเห็นได้ชัดว่าเขากำลังใช้วิชา teleport ขั้นสูง และส่วนพลังอีกอย่างหนึ่งที่ฮันเซนกำลังใช้นั้นจีหยางเซิงไม่สามารถคาดเดาได้ เขาไม่เข้าใจว่าตนเองกำลังจะได้เห็นอะไร ในตอนนี้เขาอาจจะหลบหลีกการโจมตีของเดมอนดอลได้ แต่ความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ เขาเชื่องช้าและอ่อนแอกว่าเดมอนดอลวันนี้พวกเราจะพาตัวเขาไปกับพวกเรา เผ่าพันธุ์ของพวกเราต้องการมากกว่าการอวยพรแค่ครั้งเดียว ผู้คนนับพันของพวกเราในอีกหลายสิบปี ไม่สิ ผู้คนนับล้านของเราในอีกหลายร้อยปี ต้องการสิ่งที่เขาจะมอบให้เช่นกัน จียางเซิงพูด เขาพยายามจะเร่งให้เรื่องนี้จบอย่างโดยเร็ว เขาใส่พลังของตนเองเข้าไปในเขาสีม่วงเพิ่มขึ้น สัญลักษณ์ลึกลับบนเขาสีม่วงเรืองแสงสีม่วงออกมา พลังในการมอบพรที่ฮันเซนแสดงออกมานั้นทำให้เผ่าพันธุ์อื่นต้องการพลังนั้นของเขา ถ้าพวกเขาสามารถจับตัวฮันเซนไปได้พวกเขาก็จะไม่ส่งฮันเซนไปให้กับ Extreme King พวกเขาจะเก็บฮันเซนเอาไว้และบังคับให้ฮันเซนมอบพรให้กับลูกหลานของพวกเขา สัญลักษณ์ลึกลับบนเขาสีม่วงสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นคนในชุดเกราะที่กำลังโจมตีฮันเซนอยู่ก็หยุดนิ่งไปทันใดนั้นร่างกายของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อของบุคคลปริศนาใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมและชุดเกราะสีดำก็เริ่มบูดบวม ออร่าสีม่วงดำที่ชั่วร้ายหนาแน่นขึ้นภายในชุดเกราะได้ทำให้บุคคลในชุดเกราะดูเหมือนกับปีศาจจากขุมนรก ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเหมือนกับสายฟ้า นี่มันชูราเชน ฮันเซนมองไปที่บุคคลในชุดเกราะด้วยความตกใจ ในที่สุดเขาก็รู้ว่าทำไมบุคคลในชุดเกราะถึงให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดมอนคนอื่น พวกเขาดูคล้ายคลึงกันแต่ฮันเซนรู้สึกว่าบุคคลตรงหน้าเขานั้นเหมือนกับชูราในสหพันธ์มากกว่า แต่ทว่าพลังที่เขาใช้นั้นเห็นได้ชัดว่ามันคือพลังมารนภาและทำให้เขาดูเหมือนกับหนึ่งในเผ่าเดมอน เมื่อบุคคลในชุดเกราะใช้ชูราเชน ออร่าของชูราก็หนักแน่นขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ในที่สุดฮันเซนก็เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้ดียิ่งกว่าเดิม ทำไมถึงมีชูราที่นี่ เราไม่เคยพาชูรามาที่จักรวาลจีโน่ นอกจากเขาจะเป็นหนึ่งในชูราที่ออกมาโดยใช้โลงศพในสุสานของชูรา เขาคือหนึ่งในราชาของชูราอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนมองคนในชุดเกราะที่ดูเหมือนกับเผ่าเดมอนด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน คนในชุดเกราะนั้นไม่ได้หยุดคิดเหมือนอย่างที่ฮันเซนทำ หลังจากที่เขาเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้ว ดวงตาที่เหมือนกับสายฟ้าสีม่วงของเขาก็จ้องมาที่ฮันเซนหลังจากนั้นเขาก็ชกหมัดออกไป ฮันเซนหลบหมัดของคนในชุดเกราะแต่ในจังหวะที่เขา teleport หนีไปคนในชุดเกราะก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเขา เพลิงสีม่วงลุกโชติช่วงรอบหมัดของคนในชุดเกราะขณะที่ชกใส่ท้องของฮันเซนปัง ร่างกายของฮันเซนถูกส่งกระเด็นไปราวกับลูกอุกกาบาต เขากระเด็นไปชนดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ใกล้เคียงและทะลุผ่านมันกับดาวเคราะห์น้อยอีกหลายดวง ก่อนที่ฮันเซนจะทรงตัวได้คนในชุดเกราะก็ปรากฏตัวตรงหน้าและชกหมัดใส่เขาอีกครั้ง เขาถูกส่งกระเด็นออกไปอีกหนหนึ่ง ฮันเซนกระอักเลือดออกมาขณะที่ถูกชกกระเด็นออกไป เขาไม่สามารถแม้แต่จะ teleport หนี ขณะที่ฮันเซนยังคงกระเด็นออกไปคนในชุดเกราะก็เข้ามารัดรอบหัวของเขาไว้แน่น ลมปราณสีม่วงลอยออกมาจากมือของเขาและรัดตัวของฮันเซนไม่ให้เคลื่อนไหว เมื่อจันทาสวรรค์และกูชิงเฉิงเห็นคนในชุดเกราะจับตัวฮันเซนเอาไว้กูชิงเฉิงก็ยกมือขึ้นและดาบเก่านับพันก็ปรากฏรอบๆตัวเธอ พวกมันพุ่งออกไปเพื่อจู่โจมคนในชุดเกราะ ดาบแสงตกลงมาราวกับสายฝนแม้แต่ดาวดวงหนึ่งก็เต็มไปด้วยรูพรุนหลังจากรับพายุดาบเหล่านั้น แต่คนในชุดเกราะสามารถจับตัวฮันเซนเอาไว้ในมือหนึ่งขณะที่ใช้อีกมือหนึ่งชกผ่านสายธารดาบที่เข้ามา มันนั้นพุ่งมาถึงตัวกูชิงเฉิงแต่มันถูกหยุดเอาไว้โดยดาบแสงที่ก่อตัวขึ้นมาจากร่มของจันทาสวรรค์ปัง มันนั้นทำลายดาบแสงที่ล่มสร้างขึ้นมา หลังจากนั้นคนในชุดเกราะก็รวบรวมพลังในหมัดอีกครั้งเพื่อจะโจมตีใส่กูชิงเฉิงอีกหนหนึ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าดียังไงเสียมารยาทกับพวกนางทั้งสอง ถอยออกมาเดี๋ยวนี้
จียางเซิงตะโกน เขาขี่หมาป่าปีศาจเข้ามาถึงทันเวลาเมื่อได้ยินคำพูดของจียางเซิงคนในชุดเกราะก็ลดหมัดลงและถอยออกไป
ขออภัยด้วยที่ข้ามาช้าและทำให้พวกเจ้าทั้งสองต้องตกใจกลัว
จียางเซิงยิ้มให้กับกูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์
มันเป็นเจ้าเองสินะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี่
จันทาสวรรค์พูดและจ้องมองไปที่จียางเซิงด้วยดวงตาที่เย็นชา
แน่นอนว่าไม่ ข้าแค่ทำในสิ่งที่เป็นสิทธิ์อย่างถูกต้องเท่านั้นเอง อาจารย์หาน พวกเราพบกันอีกแล้ว ตอนนี้อาจารย์หานมีเวลาที่จะพูดคุยกับข้าแล้วใช่ไหม จีหยางเซิง ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะคาดเดาลักษณะนิสัยของข้าได้ถูกต้อง
ฮันเซนถูกจับล็อกเอาไว้แน่นโดยคนในชุดเกราะควันสีม่วงปกคลุมตัวของเขาทำให้เขาไม่สามารถขยับแม้แต่นิ้วมือได้ แต่ถึงอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็ยังคงดูสงบนิ่ง
นั่นหมายความว่ายังไง
จียางเซิงมองไปที่ฮันเซนด้วยความสนใจเขาดูเหมือนกับแมวที่กำลังเล่นกับหนู
องค์ชาย เพื่อความปลอดภัย พวกเราควรจะพาฮันเซนกลับไปที่ฐานของพวกเรา
เดมอนระดับราชันพูดขึ้นมา ฮันเซนหัวเราะและพูด
เขาพูดถูก ข้าเป็นคนอารมณ์ร้อน เจ้าควรจะรีบลงมือ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะไม่มีโอกาส
จียางเซิงเมินเฉยต่อคำพูดของเดมอนระดับราชันคนนั้น
อ๋อ ฮันเซน เจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่ง ถึงจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เจ้าก็คงใจเย็นอยู่ได้ แต่ตอนนี้เจ้ากำลังตกอยู่ภายใต้มารนภาล็อก ถึงจะเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้า ก็ทำลายมารนภาล็อกไม่ได้
หลังจากนั้นจียางเซิงก็ไม่สนใจฮันเซินอีกเขาหันความสนใจไปที่กูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์
พวกเจ้าทั้งสองเป็นแขกพิเศษของข้า ได้โปรดอย่าได้กังวล พวกเจ้านั้นเป็น VIP เผ่าเดมอนจะไม่มีวันนำภัยมาสู่พวกเจ้าทั้งสอง พวกเราจะปฏิบัติกับพวกเจ้าเป็นอย่างดี
ก่อนที่กูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์จะตอบฮันเซินก็หัวเราะออกมา
ข้าก็สงสัยว่าทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้กับข้า มันเป็นเพราะเจ้าต้องการพวกนางทั้งสองคนหรอกเหรอ ถ้าเจ้าบอกข้าให้เร็วกว่านี้ ข้าก็จะมอบพวกนางให้กับเจ้า ทำไมถึงต้องลำบากลำบนทำเรื่องทั้งหมดนี้ด้วย หุบปาก ข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ยากจะคาดเดาได้ แต่ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะเป็นคนหน้ามีอายแบบนี้ เจ้าจะพูดแบบนี้เพียงเพราะต้องการมีชีวิตรอดได้ยังไง
จียางเซิงขึ้นเสียงใส่ฮันเซิน ฮันเซินถอนหายใจ
ข้าแค่จะบอกความจริงกับเจ้า พวกนางสวยมากก็จริง แต่จริงๆแล้วพวกนางเป็นสัตว์ประหลาดไม่รู้จักพอ พวกนางจะกินเนื้อหนังของเจ้าจนถึงกระดูก ข้าต้องทนทุกข์ทรมานมากในการติดตามพวกนาง ข้าจะยินดีอย่างมากถ้าเจ้าพาพวกนางไปจากข้า ข้าจะสร้างแท่นบูชาให้กับเจ้า และข้าจะสรรเสริญเจ้าทุกคืน ข้าจะปฏิบัติกับเจ้าเหมือนอย่างพระผู้ช่วย
ฮันเซินพูด
<laughs> ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไร เจ้าก็หนีไปจากที่นี่ไม่ได้
จียางเซิงดูเหมือนจะรู้ว่าฮันเซินพยายามจะทำอะไร มันทำให้เขาหัวเราะออกมา ฮันเซินส่ายหัวและถอนหายใจ
จียางเซิง เจ้าดูอวดดี แต่พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เพราะผลงานของคนอื่น ถ้าไม่ใช่เพราะคนในชุดเกราะคนนี้ เจ้าก็ไม่มีทางเอาชนะข้าได้ เจ้าไม่มีอะไรให้อวดดี มันควรจะเป็นเขาต่างหากที่สมควรจะโอ้อวด
จียางเซิงยิ้มและพูด
เขาคือ Demon Doll ของข้า เขาจะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อข้าสั่ง ถ้าเจ้าเอาชนะ Demon Doll ของข้าไม่ได้ เจ้าก็ไม่คู่ควรจะมาต่อสู้กับข้า Demon Doll เขาไม่ใช่คนเผ่า demon จริงๆ อย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนแกล้งทำเป็นประหลาดใจ
องค์ชาย พวกเรารีบกลับไปที่ฐานกันเถอะ
เดมอนระดับราชันคนก่อนหน้านี้เข้ามาหยุดการสนทนาของพวกเขา เขาไม่ต้องการให้องค์ชายเผยข้อมูลเกี่ยวกับเดมอนดอออกไป แต่จียางเซิงไม่ได้โง่ เขารู้ว่าฮันเซนพยายามจะทำอะไร เขาหัวเราะและพูด
ฮันเซนเลิกถ่วงเวลาพวกเรา ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ถ้าเจ้ายอมปฏิบัติตัวดีๆ พวกเราจะปฏิบัติกับเจ้าเป็นอย่างดีเช่นกัน นั่นหมายความว่าอย่างไง เจ้าช่วยอธิบายที่ว่าปฏิบัติตัวดีๆ ให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม เจ้าต้องการรีดนมข้าเหมือนกับวัวตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องการให้ข้ากินหญ้าขณะที่เจ้าบีบหัวนมของข้าอย่างนั้นใช่ไหม เจ้าต้องการให้ข้าทำให้ลูกหลานของเจ้าได้อิ่มท้องอย่างนั้นสินะ เจ้าต้องการให้ข้าตายอย่างทุกข์ทรมานในตอนที่ข้าไม่มีอะไรเหลือแล้วใช่หรือไม่
ฮันเซนยิ้ม
มันไม่ใช่อะไรแบบนั้น ถ้าเจ้าทำงานเจ้าก็จะได้รับรางวัล ถ้าเจ้ามีพลังแบบนี้เจ้าก็ควรจะทำในสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของคนอื่นในโลกใบนี้ดีขึ้น
หลังจากนั้นจียางเซิงก็หันไปพูดกับกูชิงเฉิงและจันทาสวรรค์
พวกเจ้าทั้งสองจะเป็น VIP ของข้าตลอดไป ไม่สำคัญว่าพวกเจ้าจะไปที่ไหน มันจะไม่มีใครกล้าทำร้ายพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับข้า ข้าก็คงจะให้สัญญากับพวกเจ้าในเรื่องนี้ไม่ได้
จันทาสวรรค์นั้นดูเยือกเย็นอยู่เสมอ แต่ตอนนี้จู่ๆเธอก็หัวเราะออกมา ใบหน้างดงามของเธอดูเหมือนกับแฟรี่ของปราสาทจันทรา เมื่อเธอหัวเราะออกมามันก็เหมือนกับดอกไม้เบิกบานท่ามกลางพายุหิมะ จียางเซิงและเดมอนคนอื่นแข็งทื่อไป พวกเขากำลังคิดว่าผู้หญิงคนนี้งดงามอย่างไม่น่าเชื่อ จันทาสวรรค์หัวเราะและพูด
พวกเราอยากจะไปกับเจ้า แต่ข้ากลัวว่าใครบางคนจะไม่ยอม ใครจะไม่ยอม
จียางเซิงถาม
เขา
จันทาสวรรค์มองไปที่ฮันเซิน จียางเซิงหัวเราะออกมา
ฮันเซนกำลังตกอยู่ในอันตราย ถึงแม้เขาจะไม่อยากให้พวกเจ้ามากับข้า แต่เขาก็จะทำอะไรไม่ได้ เขายังช่วยตนเองจากสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาจะมากับพวกเรา ดังนั้นพวกเราทั้งหมดจะไปด้วยกัน อย่างนั้นมันจะเป็นอะไร ถ้าเขาจะไม่ยอม
จันทาสวรรค์ส่ายหัว ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เข้าใจเขาเลยสักนิด
ข้าจำเป็นต้องเข้าใจเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ
จียางเซิงพูดอย่างอวดดี ถ้าเจ้าเข้าใจเขา เจ้าก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนขี้ระแวง เจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยม เขาจะไม่ฝากความเชื่อไว้กับใครคนไหนนอกจากตนเอง เขาจะมีแผนสำรองอยู่เสมอ ถึงแม้ในตอนที่เขาอยู่ในวิกฤต เขาก็จะมีแผนการหนีเตรียมเอาไว้ ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าจะไม่มัวเสียเวลาพูดคุย ข้าจะตัดหัวและสับเขาเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นข้าจะเผาชิ้นเล็กชิ้นน้อยของเขาจนกระทั่งมันไม่เหลืออะไรนอกจากเถ้าถ่าน จันทาสวรรค์พูดอย่างจริงจัง จียางเซิงแปลกใจ เขามองไปที่หันเซินร่างกายของชายคนนั้นยังคงตกอยู่ในลมปราณสีม่วงที่เหมือนกับงูพิษ และภาพนั้นก็ทำให้จียางเซิงผ่อนคลายและยิ้มออกมาอีกครั้ง
เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เขาตกอยู่ภายใต้พลังมารนภาร็อก แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็หนีจากมันไม่ได้ ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าเขาจะชั่วร้ายสักแค่ไหน การจะหนีจากกับดักนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ จริงอย่างนั้นเหรอ
เสียงของหานเซินดังขึ้นมา ก่อนที่จีหยางเชิงจะได้พูดอะไรใบหน้าของเขาก็ซีดไป ควันสีม่วงยังคงห้อมล้อมหานเซินเอาไว้แต่ร่างกายของเขาดูเหมือนกับสายรุ้งและมารนภาร็อกก็กำลังจะละลายภายใต้แสงนั้น จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ